สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Just Cleaning ก็ เกมนี้เราจะได้รับบทเป็นพนักงานทำความสะอาดนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูในเกมดีกว่าเป็นยังไง ไหนวะ โอ้โห อ่ะ มีโทรศัพท์เรียกเข้า เฮ้ย ฉันจะถามว่า ช่วยมาทำความสะอาดบ้านได้ไหม ตอนนี้เลย ใช่ เดี๋ยวจ่ายให้ โอ้ ได้สิ เกรด อ่านไม่ออก ช่างแม่ง <laughs> คืนที่หนึ่ง ว้าว โคตรเบอร์ เอ๊ะ แล้วถ้า setting แล้วว่า Ultra พี เอส พี เอส หนึ่ง โอ้ อุ้ย สวยนั่นแหละ <laughs> อ่า ไม่ ไม่เอาแบบ พี เอส หนึ่ง เอา เอาเป็นแบบเนี้ย เฮ้ย สวยอยู่ ก็สวยอยู่นะ pick up มีโยน ที่ขวาโยน เอ้า เฮ้ย ยังไม่ได้ปล่อยมือเลย อ๋อ เข้าด้วย เดี๋ยว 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 เมาส์มีปัญหาเหรอ นี่นี่ What กูยังไม่ได้กดปล่อยเมาส์เลย อ่ะ เดี๋ยว เอ้ย เอ้ย อ่ะ อ่ะ เอาเข้าไป เป็นไรเนี่ย เอ้า ดูรู้สึกว่ามีปัญหานะ การลากอะ การลากขยะนี่จะมีปัญหามากเลยนะ นี่โยนโยนโยน เกมค่อนข้างเงียบนะ นอกจากไอเสียงโยนขยะมันก็ไม่มีเสียงเพลงเลย โอ้ my god โอ้ my god วิ่งได้ปะ วิ่งไม่ได้ แต่ภาพค่อนข้างสวยนะ ที่ไม่ใช่ พี เอส หนึ่ง มันเข้าป่ะวะ ไม่เข้า นี่หก <laughs> มีใครทำน้ำหกด้วย บ้านก็ค่อนข้างสวยดี ถูถู วิ่งไม่ได้ มีค่าอะไรด้วย ค่ากาแฟเหรอ เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง เฮ้ย มึง มึงชักจะมีปัญหาละ การลากเมาส์น่ะ อันนี้มันคราบอะไร เหมือนคราบกาแฟนะ ถ้าดูจริงๆ โอ้ย เปิดได้ด้วยเว้ย มีของ มี อ่า มีที่ทิ้งขยะด้วย อืม โคตรมีปัญหา <laughs> มีปัญหากับการลากเมาส์มาก อ่ะอ่ะอ่ะเอาเข้าไป เอ้า เฮ้ย เมาส์ผมจะพังเหรอ หรือยังไง คือมันไม่มีอะไรอ่ะ อ่า มันแบบว่าทำความสะอาดเพลงก็ไม่มีก็ฟังผมบ่นเรื่องเมาส์ไปก่อนแล้วกัน นี่ถู เอาเข้าไป เดี๋ยวมันจะได้บั๊กแน่ๆ ปิดประตูก่อน แล้วมันคืออะไร ใกล้หมดแล้ว เอ้ย ถึงวะ เปิดไม่ได้เนาะ แล้วประตูเนี้ยเปิดไม่ได้ อันนี้เปิดได้ โอ้โอ้ อืม อันนี้ซอสมะเขือเทศ อันนี้ อันนี้ข้ามกาแฟ อ่า อ่า ไม่มีกระจกเหรอ แล้วทำไม หมดยังวะ เป็นไรวะ อ๋อ ไม่ใช่ใช่ปะ ส่องตามแมวได้ละ ออกไง อ๋อ ออกเอง <laughs> ลืมขวด โยนเสร็จปุ๊บ คนเคาะ
Oh wow, man.
โอ้ ขอบคุณมาก ที่ทำความสะอาดบ้านให้นะ เอาไป แล้วก็กลับบ้านซะนะ มันดึกมากแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทำความสะอาดใหม่ อ่า โอเค งานง่ายๆ ก็ แล้วประเด็นคืออะไรเนี่ย เป็นบ้านที่แปลกดีแฮะ แบบว่ามาใหม่ก็คือเหมือนแบบ อะไรอะ เหมือนไปทะเลาะกับใครอะ ถูถู สิ่งที่น่ากลัวกว่าผีก็คือขยะหลุดมือ โอเค ฮัลโหล มีใครพูดไหม พี่แจ็คอยู่ไหมครับพี่แจ็ค มีแต่พี่แจ๊สนะ โย แล้วก็อันนี้ อะ <laughs> อะไร <laughs> ใคร เมื่อกี้ใคร <laughs> กำลังต้มเก็บขยะอยู่ ไม่ดี ไม่ดีนะ ไม่ดี ขออีกรอบได้ไหม ได้ปะ เหมือน เหมือนมีโทรศัพท์ ใช่ โทรศัพท์
Hello? Hello?
What ทำไมเราไม่ได้ยินอะไรเลยอะ
Hello? Is anyone there?
อ๋อ มีใครอยู่ไหม อะ อะไร
Help.
<laughs> อะไร มึงตึงอะไร
Lisa.
ช่วยเคาะนานๆได้ไหม และเคาะดังๆหน่อย ขอบคุณมากที่ทำความสะอาดบ้าน เอ้ย ใครโทรมา โอ้ เขาบอกว่า เจอกันพรุ่งนี้นะ ภรรยาเพิ่งทิ้งไปเหรอ คืนที่สาม อืม โอ้ย มันทำไมได้กลิ่นแบบ แปลกๆ บ้านก็มืดซะด้วย ให้เปิดไฟปะ แปะ มีหนังสือพิมพ์ด้วย สองสามวันก่อนมียังวะ ขวดก็แตก แล้วใครเหยียบเข้าจะเป็นไง ขวดแตกสองขวดแล้ว ไม่ลงอีกอะ อ่ะ หนังสือพิมพ์ รายงานการหายตัวไป มีผู้สูญหายอีกคนแล้ว อ่ะ วูแมน ผู้หญิงสูญหาย อ๋อ โอเค แต่หน้าเขาคุ้นๆนะ ผู้ชาย เหมือนจะเป็นคนแถวนี้ เหมือนจะเป็นคนจ้างเรามากกว่า ปิด เมื่อกี้เราเห็นตัวอะไรมันวิ่งรอบบ้านด้วย อืม มีคนโทรมาอีกอะ เป็นไรกันนะ ชอบโทร คืนที่สามจะเจอผีแค่นี้เองเหรอ ฮะ <laughs> นี่คืนที่สามแล้วเนาะ เร็วๆเนาะเราจะไม่อยู่แล้วเนาะ <laughs> คือเราจะไม่อยู่ก็คือเราเราจะกด ความสามารถพิเศษแล้วนะโหอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรใช่ปะ เอ้า อะไร ฮะ ใคร อะไร ประตูก็เปิดไม่ได้ <laughs> แถมผี นักกี้ผีเหรอ เอลมี อ๋อไม่ใช่ คนเคาะประตู โอ้โหขอบคุณมาก เดี๋ยวฉันจะจ่ายในครั้งหน้านะ อันนี้ก็กลับบ้านไปซะ คืนที่สี่ เมื่อไหร่จะได้กลับบ้าน เมื่อไหร่จะได้นอน หวังว่า ขอผีจึ้งๆ จะมีใครมาโผล่มาข้างหน้าเราอยู่ไหม รอบแรกมันก็โผล่มาให้เห็นแค่ขา รอบสองมันก็ล็อกประตูขังในห้อง อ่ะ เอ๊ะ รอบ รอบสองนี่คือมันวิ่งผ่านหน้าต่างไป รอบสามก็ล็อกประตูขังเราไว้ในห้องด้วยนะ หึ เฮ้ย มีคนกรี๊ด แล้วก็เสียงเคาะประตู แป๊บนึง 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 แป๊บนึงนี่ แป๊ <laughs> บนึงไม่สน ไม่สน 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 เราจะเอาความสะอาดก่อน เอาไม่ลง โอ้ นี่ก็โทรมาจังเลย ได้ยินเสียงจัง อ่า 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 อืม เออ ฮือ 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 เฮ เฮ ฮู ฮา ฮู ฮา ฮือ ฮา ขำอะไรวะ เฮ้ย กูเพิ่งกดรับไปเมื่อกี้ ไม่ต้องโทรมาเลยก็ได้ มึงกด มึงกดรับไปเมื่อกี้ มึงโทรมาอีกแล้ว บ้านออกค่าโทรศัพท์ให้เหรอวะ กดรับปุ๊บ ทุกอย่างโอเคไหม อะไรนะ ได้ยินเสียง มาจาก ประตูตรงกลางนั่นเหรอ โอ้โห เพื่อนบ้านอะ ไม่ต้องห่วงเลย คืนที่ห้ากูทำงานมาสี่คืน กูเจอผีประมาณสองสามรอบ โอ้ แล้วบ้านเป็นไรนะทำไมบ้านมันดูพังๆ ไฟก็เปิดไม่ติด แถมห้องก็มีอะไรไม่รู้ เคลียร์ ไอ้นี่เราต้องเคลียร์เลย ไม่เคลียร์ ทำลายหลักฐาน นี่มัน ผู้หญิงที่หายไปไม่ใช่หรอ ทำไมโอ้โหมีกระดูกด้วย ให้เคลียร์ทำไมต้องเคลียร์ทำความสะอาดทำไม เฮ้ย จูกได้ปะโอ้จูกไม่ได้ เฮ้ยปุ๊บปุ๊บเฮ้ปุ๊บปุ๊บเฮ้ยติดเออแม่งติดอะไรติดกระดูกเหรอ คุณตา คุณมองเท่ง ขอบคุณที่เล่นนะอ้าว เราทำความสะอาดแล้วนะ Check my account for more game ก็คือผู้หญิงคนนี้สินะที่กรีดและไอตัวเงาสีดำมันคืออะไร ปีศาจที่เรียกออกมาเหรอนะหรือยังไง <laughs> โอเคก็จบแล้วสำหรับเกม Just Cleaning ก็สรุปก็คือเจอผีประมาณสามรอบ สามรอบถ้วน แล้วเห็นไม่ชัดด้วยนะเออไอรอบ รอบหนึ่งรอบสองนี่โผล่โผล่มาแค่ขา รอบสองรอบสามนี่ มองไม่เห็นประตูบัง <laughs> ไม่ไม่ให้เปิดประตู โอเคก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยครับ สวัสดีก็บ๊ายบาย สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ